You are listening to the Library Podcast.
Homo sepians อาจกำลังสูญเสียการควบคุมครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยเรื่องของ เอ ไอ ใน episode นี้จะเป็น Humanity Background episode สุดท้าย ซึ่งเป็น episode ที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นที่จะพูดถึง เพราะเป็นอนาคตที่เราเชื่อว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น ใน part นี้ครับ Homo sapiens loses control Homo sapiens กำลังสูญเสียการควบคุมบางอย่าง เราจะมาดูกันว่า organism algorithm ทุกอย่างเนี่ยมีผลกับการคิดของพวกเราอย่างไร มีหนึ่งเรื่องครับที่เป็นอนาคตที่เราสามารถ predict ได้เลยพยากรณ์ได้ว่า ในยุคที่วิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อเท็จจริงตามหลักการของเสรีนิยมที่กำลังว่าด้วยการให้ความสำคัญของอิสรภาพของพวกเรากำลังได้รับการทดสอบครับ เรากำลังถูกทดสอบจากบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเก่งกว่าเราในหลาย ๆ เรื่อง เราอาจจะเคยคิดว่าความคิดที่เรามีเกิดจากการตื่นรู้และสัญชาตญาณใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงถ้าผมบอกคุณผู้ฟังว่า ความคิดของเราเกิดจากระบบที่เป็นอัลกอริทึมที่เรียนรู้จากประสบการณ์ตั้งแต่เกิด นั่นหมายความว่าเรากับ เอ ไอ อาจกำลังมีความคิดที่ไม่ได้แตกต่างกันมากเหมือนที่เราเข้าใจสำหรับพวกเราครับ เราสามารถเรียนรู้เราสามารถนำบทเรียนมาจากประสบการณ์ในช่วงเวลาอดีต แล้วนำมาต่อยอดในปัจจุบัน เอ ไอ ก็ทำได้ครับ หากคุณผู้ฟังได้ดูข่าวของ เอ ไอ ที่สามารถเอาชนะผู้เล่นโกะที่เก่งที่สุดในโลกได้ ก็เกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย สามารถคิดคำนวณอัลกอริทึมที่จะสามารถเอาชนะผู้เล่นคนนั้นได้ นั่นหมายความว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ากระบวนการตัดสินใจของเราเกิดจากปฏิกิริยาเคมีภายในร่างกาย ถึงแม้ว่ามนุษย์จะอ้างว่าพวกเรามีอิสรภาพในการตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่พวกเราก็ได้ถูกกระบวนการทางเคมีครับ ตั้งกรอบบางอย่างให้กับคำถามและความคิดของพวกเราอยู่ก่อนแล้ว คุณผู้ฟังลองคิดถึงคนบางคนที่เวลาเครียดก็สูบบุหรี่ กับคนบางคนที่เวลาเครียดก็อาจจะไปออกกำลังกาย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการเข้ารหัสบางอย่างในสมอง เราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเลือกเอง สมองและระบบภายในของเราต่างหากที่เป็นคนตัดสินใจเลือกให้ ใน episode สุดท้ายนี้ เราจะได้มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่พวกเราควรจะรับมือกับความท้าทายที่เราไม่รู้กันบ้าง เจตจำนงเสรีหรือพันธุกรรมครับ แต่ไหนแต่ไรเราเชื่อกันว่ามนุษย์ต่างจากสัตว์อื่นๆ เพราะว่าเรามีเจตจำนงเสรี เราอยากจะเป็นอิสระ เราอยากจะปลดปล่อยช่วงเวลาแห่งความเป็นเด็กของพวกเรา เราเลือกตัวเลือกต่างๆ ด้วยตัวเราเอง เราคิดด้วยตัวเราเอง มันทำให้มนุษย์คิดว่าเรามีตัวตนรับรู้ด้วยตัวเอง เราสามารถกำหนดชีวิตตัวเราเองได้ แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามต่อไปนี้ ถ้าเรามีเจตจำนงเสรี แล้วการคัดสรรตามธรรมชาติล่ะ จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร การคัดสรรตามธรรมชาติคุณผู้ฟังน่าจะ ได้ยินข่าวหลายครั้งครับที่มีสัตว์บางสิ่งสูญพันธุ์มีโรคระบาดที่อาจจะฆ่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตไปเยอะซึ่งนั่นอาจจะเป็นธรรมชาติของการคัดเลือกผู้อยู่รอดก็ได้แต่ถ้าพวกเราครับ homo sepians สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่เราจะไม่ยอมตายและธรรมชาติจะจัดการกับพวกเราอย่างไรซึ่งผมว่านี่เป็นคำถามที่น่าสนใจครับเพราะถ้าดูตามทฤษฎีวิวัฒนาการแล้วทุกทางเลือกของสัตว์ทุกชนิดไม่เว้นแต่มนุษย์ต่างถูกกำหนดด้วยรหัสพันธุกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเราอาจจะรู้สึกง่วงหลังกินข้าวไปเยอะๆเพราะรหัสพันธุกรรมบอกให้เราทำแบบนั้นเราเลือกที่จะวิ่งหนีเวลาเห็นเสือหรือสิงโตถ้าเราอยู่ในป่าโดยไม่มีรั้วกั้นเพราะว่ารหัสพันธุกรรมของเราบอกว่ามันคือนักล่าที่สามารถฆ่าเราได้ หรือถ้าเราอยากเลิกบุหรี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ต้องทนหักห้ามใจแค่เราต้องติดเครื่องส่งสัญญาณบางอย่างเข้าไปที่สมองให้คนติดบุหรี่มานานรู้สึกรังเกียจบุหรี่ขึ้นมานั่นเอง เครื่องมือแพทย์บางอย่างที่ใช้การกระตุ้นสมองของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าก็ทำได้ครับมีการพบว่าแค่ติดเครื่องนี้เข้าไปก็ทำให้บรรดาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหายจากอาการเป็นปลิดทิ้งเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน แต่สิ่งที่เป็นผลกระทบก็คือมันกลายเป็นว่าหลายเดือนหลังจากนั้นบรรดาผู้ป่วยโรคซึมเศร้ากลับรู้สึกเศร้าหนักกว่าเดิมบรรดาแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายตกใจครับเพราะคิดว่าเครื่องมือกระตุ้นสมองมันใช้ไม่ได้ผลแท้จริงแล้วพวกเขามาพบตอนท้ายว่าแบตเตอรี่ของเครื่องกระตุ้นมันหมดแค่เปลี่ยนแบตเท่านั้นก็กลับมา happy แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือถ้าเราต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลาพอวันหนึ่งมันหายไป มันอาจจะกลายเป็นผลกระทบที่มันหนักกว่าเดิมสมมุติว่าตอนนี้คุณผู้ฟังโทรศัพท์ของคุณเนี่ยหายเราอาจจะรู้สึกกระวนกระวายใจโดยที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้ได้ก็คือเจตจำนงเสรีของเราการตัดสินใจต่างๆมันเกิดจากชีวเคมีในสมองครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถโปรแกรมสมองตัวเองให้เป็น superhuman ได้ถ้านวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์มีเครื่องมือเหล่านั้นหรือตัวคุณก็อาจจะสามารถเป็นกัปตันอเมริกาได้เหมือนในภาพยนตร์หากเทคโนโลยีสามารถพัฒนาได้ถึงจุดนั้นหรือตอนนี้อาจจะมีแล้วก็ได้นี่คือนิยามของคำว่า homo deus ที่คล้ายๆกับคำว่า superhuman อย่างแท้จริงครับ แต่ในอีกแง่หนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเป็น superhuman คุณก็จะต้องยอมให้ เอ ไอ เข้ามาควบคุมบางส่วนของชีวิตคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณผู้ฟังลองคิดภาพระหว่างนักวิ่งมาราธอนที่ซ้อมกินพักผ่อนอย่างมีวินัยกับคนที่มีร่างกายแบบ เอ ไอ ที่ถูกสร้างเพื่อการวิ่งมาราธอนโดยเฉพาะตัวผมเองก็ตอบไม่ได้ครับว่าคนธรรมดายังเอาชนะได้อยู่หรือเปล่า มันหมายความว่า เอ ไอ พร้อมที่จะเข้ามาครอบงำพวกเราอยู่ตลอดเวลา ผมอาจจะใช้คำว่า เอ ไอ โดยตรงไม่ได้แต่ผมอยากจะใช้คำว่าคนที่ควบคุม เอ ไอ อยู่สามารถควบคุมเราได้ตลอดเวลา ผมมีข่าวดีครับหากคุณไม่ต้องการที่จะเป็น superhuman คุณแค่อยากจะเป็นคนธรรมดาที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้คุณฟัง อย่างแรกคือเรามาตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์กันก่อนจะทำอย่างไร เอ ไอ จึงจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ผมขอยกเรื่องราวมาจาก podcast หนึ่งของคุณไอเฟลครับ เขาอธิบายไว้ดีมากๆ จนผมรู้สึกมีความหวังยังบอกไม่ถูก ถ้าคุณอยากที่จะเอาชนะ เอ ไอ อย่างแรกที่คุณต้องแยกให้ออก ก็คือความสามารถระหว่างความรู้แบบศาสตร์กับความรู้แบบศิลป์ครับ ความรู้แบบศาสตร์คือการคิดเป็นระบบ การลงมือทำซ้ำๆ ซึ่งสิ่งนี้ เอ ไอ สามารถทำได้และทำได้ดีกว่าคุณอย่างแน่นอน ส่วนความรู้อีกแขนงหนึ่งคือความรู้แบบศิลป์ คือความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์และสัญชาตญาณของคุณ เป็นความรู้ที่ไม่ใช่การทำซ้ำและไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้ เป็นความรู้ที่เน้นไปในทางความรู้สึกและสัญชาตญาณ อาจจะเป็นการพูดที่เป็นรูปแบบของคุณ งานศิลปะต่างๆ หรืองานที่ต้องใช้เอกลักษณ์จากตัวคุณ ความรู้ในด้านนี้แหละครับ คือความรู้ที่คุณต้องเรียนรู้และขัดเกลาอยู่เสมอ ถ้าคุณพยายามที่จะพัฒนาความรู้แบบศิลป์ครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์โดยเฉพาะ ผมเชื่อว่าในอีกหลายปีต่อจากนี้ เอ ไอ ก็ยังไม่สามารถทำอะไรคุณได้ แต่อนาคตที่เราคาดเดาไม่ถึง อันนี้ผมก็อาจจะไม่แน่ แต่ตราบใดที่คุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้และค้นหาศิลป์ของตัวเอง ไม่ว่าอย่างไรเอกลักษณ์ของคุณก็จะไม่ถูกกลืนกินครับ และอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะถามก็คือ ถ้าคุณไม่พัฒนาความรู้และจิตวิญญาณของคุณล่ะ คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ผมว่าผมมีคำตอบให้และผมค่อนข้างมั่นใจกับคำตอบนี้ครับ เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ คนที่ทำอาชีพเหล่านั้นก็จะถูกปลดระวางเช่นเดียวกับม้าครับ ยกตัวอย่างเช่น คนขับแท็กซี่ นักบัญชีที่ต้องคิดเลขอย่างเป็นระบบ หรืองานอะไรก็ตามที่เน้นไปในเรื่องของการทำซ้ำๆ การปฏิวัติ Data และ เอ ไอ จะก่อให้เกิดชนชั้นที่ไร้ประโยชน์ขึ้นมากมาย เพราะการปฏิวัติอุตสาหกรรม เครื่องจักรครับ ทำให้แรงงานที่เคยสำคัญไร้ค่า วันนี้ปัญญาประดิษฐ์กำลังจะทำให้การใช้ปัญญาของมนุษย์ไร้ค่าในบางแขนง นั่นจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจ เพราะงานใช้ความคิดหรือการบริหารระดับกลางๆ จะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ เกือบทั้งหมดครับ สาเหตุแรกที่คนจะไปใช้ เอ ไอ มากขึ้น เพราะว่า หนึ่ง ก็คือ เอ ไอ ในระยะยาวคุ้มค่ากว่า อย่างที่สองก็คือคุณไม่ต้องปวดหัวเรื่องของข้อผิดพลาดของ เอ ไอ เอ ไอ อาจจะมีข้อผิดพลาดครับ แต่ไม่มีเรื่องจุกจิกยุมยิ้มเหมือนคนแน่นอน ทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดภาพตามผมดู คุณผู้ฟังลองคิดภาพถึงคนขับแท็กซี่ในยุคสมัยที่ไม่มี จี พี เอส ในยุคนั้นครับ ใครที่มีความสามารถในการจำเส้นทางได้เก่งที่สุด มักจะเป็นคนที่มีมูลค่าสูง แต่ในทุกวันนี้เรามี จี พี เอส ที่แม่นยำโดยที่เราไม่ต้องจำเส้นทางเลย มันหมายความว่าใครก็สามารถเป็นคนขับรถได้ มูลค่าของงานงานนั้นก็จะตกลง และอีกไม่นานรถยนต์อาจจะไม่ต้องใช้คนขับอีกแล้ว อาชีพแท็กซี่ก็อาจจะถูก disrupt ไปโดยปริยาย แต่ถ้าคุณเป็นคนขับแท็กซี่ที่มีศิลปะในการขับรถ ให้บริการลูกค้าด้วยบริการที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเอง ไม่แน่ว่าลูกค้าอาจจะเรียกคุณแทนที่จะเรียก เอ ไอ ก็ได้ และอีกเรื่องที่สำคัญครับ อีกไม่นานต่อจากนี้เราแต่ละคนจะปฏิสัมพันธ์กันน้อยลงกว่าเดิมอย่างมากๆ ถ้าเรานัดกับเพื่อนสักคนเพื่อที่จะกินข้าวกัน เราอาจไม่ต้องตรวจสอบว่าเพื่อนกับเราว่างตรงกันหรือเปล่า แต่จะเป็นหน้าที่ระหว่าง เอ ไอ ของเรากับเพื่อน ที่จะแลกตารางงานและพูดคุยต่อรองกันเอง หน้าที่ของคุณก็คือไปให้ตรงเวลานัดก็พอ อาจไม่ต้องกลัวสายเพราะ เอ ไอ จะเตรียมรถรอไว้ให้เมื่อถึงเวลาใกล้นัด ทำให้เราไปถึงเวลาได้ทันที ผมว่าอันนี้มีความเป็นไปได้สูง และมันกำลังเป็นไปได้อยู่ในตอนนี้ครับ ผมมีโอกาสได้ดูการ กล่าวสุนทรพจน์ของ Google ของคุณสุนดาพิชัย ครั้งหนึ่งเขาได้นำ เอ ไอ ของ Google มาแสดงให้คนได้เห็นว่า เอ ไอ ครับสามารถจองร้านอาหารจองโต๊ะจองรถจองเครื่องบินให้เราได้ ซึ่ง เอ ไอ ไปคุยกับ call center ของเขา ที่สำคัญคือ เอ ไอ ที่กำลังคุยอยู่พูดคุยเหมือนคนจริงๆเลยครับ และนี่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด ซึ่งผ่านมานานพอสมควรแล้ว และในตอนนี้เราไม่รู้เลยว่า เอ ไอ ตัวนั้นพัฒนาไปถึงไหนแล้ว นี่แหละครับคือวิวัฒนาการของเราจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในศตวรรษที่ ยี่สิบ คนรวยต้องช่วยคนจนผ่านการบริจาคหรือสวัสดิการต่างๆ ก็เพราะว่าต้องการแรงงาน แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แรงงานจะไม่ใช่สิ่งที่คนรวยต้องการ สวัสดิการต่างๆที่เคยมีอาจจะหมดสิ้นไป คนส่วนใหญ่ต่างต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตตัวเองให้หนักขึ้นมากกว่าวันนี้ สุดท้ายนี้ครับผมขอพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่โลกขาดมันไม่ได้แล้ว ในยุค ห้าจี ที่กำลังจะเป็น ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ครับ คืออินเทอร์เน็ตคือทุกอย่างอย่างเต็มตัว เราจะกลายเป็นตัวสร้าง Data ที่มากยิ่งกว่ายุคไหนๆ อีกหน่อยอาจไม่ใช่ทุนนิยมเสรีที่ครองโลก แต่อาจเป็นข้อมูลนิยมเสรีครับ ที่จะต่อต้านการปิดกั้นการเข้าถึงข้อมูลทุกประเภทออกไป เพราะถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณก็ต้องกล้าเปิดเผยข้อมูล หากพูดถึงสงครามในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นอีกจากเดิมอำนาจต่างๆล้วนได้มาจากการเข้าถึงแหล่งข้อมูลและปิดกั้นข้อมูลกับฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมครับ แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เต็มไปด้วยข้อมูลไหลเวียนมหาศาล การปิดกั้นหรือเซ็นเซอร์ข้อมูลกลับกลายเป็นการปล่อยข้อมูลไหลออกไปเลย ให้ข้อมูลเยอะๆครับเข้าไปยังฝ่ายตรงข้าม ให้ไม่สามารถแยกออกได้ว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องเท็จ แล้วก็ปล่อยให้เสียเวลากับการวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ ส่วนผู้ที่มีอำนาจจริงๆ คือ ผู้ที่รู้ว่าข้อมูลไหนบ้างที่สำคัญ ข้อมูลไหนบ้างที่ควรค่ากับเวลาที่มีจำกัด นี่ก็เป็น episode สุดท้ายของ The Humanity Background นะครับ เป็นรายการที่ผมว่าสนุกมากๆที่ได้เรียนรู้อดีตปัจจุบันและโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นของ Homo sepiens ผมว่าบางทีตอนนี้เราอาจกำลังจะเปลี่ยนจาก Homo sepiens เป็น Homo Deus กันแล้วเรียบร้อย เราอาจกำลังเป็น Super Human โดยที่เราไม่รู้ตัว ในทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับเรามากๆ เอ ไอ อาจจะไม่ได้ตื่นรู้และเข้ามาครอบครองเราเหมือนในหนัง แต่คนที่ควบคุม เอ ไอ อยู่ต่างหาก ที่ผมว่าเป็นคนที่มีอำนาจกว่าใครๆ ดังนั้นการที่เราจะตรวจสอบ เอ ไอ ได้ การที่เราจะสามารถดูความโปร่งใสในการนำ เอ ไอ มาใช้กับผู้คน ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ และถ้าคุณผู้ฟังฟังมาตั้งแต่ episode แรกจะรู้ถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตของพวกเรา มุมมองที่คุณมีต่อชีวิต มุมมองที่คุณมีต่อผู้คนและโลกใบนี้ ผมว่าจะเปลี่ยนไปโดยปริยาย ผมเองก็ได้เรียนรู้ถึงการมีอยู่ของ Homo sepiens ตั้งแต่อายุ สิบหก ผมเข้าใจเลยว่าการที่เรารู้ว่าเราเป็นใคร มันทำให้เรามีมุมมองบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร มันเปรียบเสมือนการวิวัฒนาการทางความคิดของเราได้เช่นกันครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ และถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง และในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ